กลับมาแล้วค่ะ ยายแหพาศูนย์รอบนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ จริงๆ คลิปนี้อัดไว้นานแล้วก็วันเดียวกับวันที่ไปร้านครัวลุงป๊อตเลยค่ะ แต่เนื่องจากไม่มีเวลาตัดต่อและยังไม่ได้เลิกลงคลิปสักที ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลานะคะ แต่ว่า FC คุณยายเรียกร้องจนทนไม่ไหวก็ต้องพยายามจัดให้ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้แวะทานของคาวกันแล้ว เดี๋ยวจะไปหาของหวานทานกันบ้างนะคะ ไหนๆก็มาถึงอำเภอปะทิว คาเฟ่ที่ต้องไปให้ได้เลยก็คือ บ้านอวดชุมคาเฟ่เป็นบ้านต้นไม้ ใครได้ยินชื่อคาเฟ่ก็ต้องสงสัยค่ะว่าเป็นมายังไง ความหมายง่าย ๆเลยนะคะ เขาตั้งใจจะอวดชุมชนและอวดชุมพร เลยเป็นที่มาของชื่อบ้านอวดชุมนั่นเอง เดินทางต่อจากร้านครัวลุงป๊อตก็ไม่นานนะคะ ที่นี่เขามีทั้งคาเฟ่ที่พักและ community center บนต้นยางนา ติดชายหาดปะทิว โอ้โห คิดดูว่าบรรยากาศจะดีแค่ไหนให้มาดูกันเองนะคะ วันนี้คุณยายฟิตมากๆเลย พร้อมจะมาปล่อยพลังสุดๆ พอมาถึงก็ขอไปชมวิวทะเลกันก่อนเลย วันนี้เป็นวันหยุดลูกค้าก็เลยค่อนข้างเยอะ มาถึงวิวทะเลก็ไม่รอช้า ขอเป็นนางงามก่อนหนึ่งกลุ่มคุณยายเดินแบบชิลมากๆ จะไม่ให้ชิลได้ยังไงคะ ก็ดูจากวิวและสีท้องฟ้าแล้วคือสวยมาก ต่อให้ร้อนขนาดไหนไม่ลงมาเดินตรงนี้คือพลาดมากค่ะ เพราะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย เดี๋ยวให้คุณยายเดินชมวิวแบบชิลๆไปก่อน ประหนึ่งเหมือนประกวดนางงามประมาณนั้น ชมวิวกันเพลินๆ เอ้าป๊าป๊ากับน้องซูโม่ลงไปข้างล่างตั้งแต่เมื่อไหร่สองคนนี้เขาขาลุยกันเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นคล้ายๆทรายปนโคลนนะคะ ถ้าช่วงน้ำไม่ขึ้นก็จะสามารถลงไปเดินเล่นไกลๆได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นให้อีกหนึ่งจุด จะบอกว่าบรรยากาศคือดีมาก วิวสวยมากๆ ดูจากท่าคุณยายแล้วคงถูกใจแบบสุดๆเลยค่ะ เดินกันจนเหนื่อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาหาน้ำเย็นๆกินกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงส่วนของบ้านต้นไม้ ที่นี่เขาจะมีร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ด้านบน ลองมาถามความรู้สึกของคุณยายกันก่อนนะคะ ว่าเหนื่อยไหมยังไหวหรือเปล่า
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ เดินขึ้นลง
สบายมากค่ะ
ในเมื่อคุณยายยังไม่เหนื่อยก็ไปกันต่อเลยค่ะ ตามคุณยายไปดูกันนะคะว่าข้างบนมีอะไรบ้าง มาถึงชั้นที่ 1 ก็ขอแวะพักกันก่อนนะคะ ยังไม่เจอร้านกาแฟเลย เดี๋ยวให้คุณยายพักสักแป๊บแล้วจะเดินต่อไปชั้นที่ 2 กันค่ะ พร้อมแล้วก็มาลุยต่อชั้นที่ 2 กันเลยค่ะ ในส่วนของร้านกาแฟที่นี่เขาจะมีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากๆ เพราะเขาใช้กาแฟของชุมชน